เราเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยนะ ถ้าใครสายฝอเนี่ยก็ต้องทุบเบอร์นี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าชอบมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่ลิปทาปากนะคะ ซึ่งลิปที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นลิปรุ่นใหม่นะคะของทางแบรนด์ 4U2 นั่นเองจ้า บอกเลยว่าลิปรุ่นนี้นะคะ ออกมาถึง 15 เฉดสีเลยทุกคน ซึ่งมีโปรเปิดตัวด้วยนะคะ อยู่ที่ 99 บาทนะคะ จากราคา 229 บาท ถูกมากทุกคน รีบไปหาตำกันเลยนะคะ ซึ่งบีเนี่ยได้มาถึง 5 เบอร์ด้วยกันนะคะ ที่บีชอบเนาะ นั่นก็คือเบอร์ 02 09 10 13 แล้วก็ 14 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสวอตสีกันด้วยนะคะ แต่ก่อนไปสวอตสีเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูคำเคลมกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่ายังไงกันบ้าง เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านคำเคลมกันเลยนะคะ เขาบอกว่าราชินีลิปแมทกลับมาทวงบัลลังก์แล้วจ้า Harder ตำนานใหม่นะคะ ไม่ดีจริงไม่มีภาคต่อ ลิปแมทจุ่มการันตีไม่ติดแมสนะคะ สวยสับแบบปากแน่นไม่มีหลุด แมสไม่เลอะอีกต่อไป เนื้อลิปนุ่มไม่ตกร่องปากไม่ตึงนะคะ เบาสบายปากคนปากแห้งใช้ได้ไม่เป็นขุยนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาทดลองกันดีกว่านะคะ ว่าจะดีจริงตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะมาสวอตทั้ง 5 สีให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายคลิปกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็สวอตสีกันไปครบ 5 สีแล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะมีสีไหนตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะสำหรับบีนะคะบีชอบทั้ง 5 สีเลยทุกคนแต่สีที่ชอบมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเบอร์ 14 นั่นเองนะคะ นี่เลยเป็นสีที่อยู่บนปากบีตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากทุกคนชื่อสีของเขาเนี่ยชื่อว่า Secret Chocolate นั่นเองนะคะ คือให้ความน้ำตาลที่แบบสายฝอมาก คือถ้าใครสายฝอเนี่ยก็ต้องทุบเบอร์นี้นะจ๊ะเบอร์ 14 นะคะทุกคน ส่วนเนื้อลิปของเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าตรงตามที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ ทุกคนคือเนื้อลิปเนี่ยมีความนุ่ม มีความละมุน มีความแบบ คือ matte แบบดีมากอะทุกคนคือตอนที่บีทาลงไปเนี่ย มันจะมีความ เขาเรียกอะไรอะมันจะมีความฉ่ำอยู่อะคือทาไปเนี่ยเขายังให้เวลาเราเกลี่ยให้ทั่วปากนะคะ ทุกคนแล้วก็พอทิ้งไว้สักแป๊บเนี่ยมันก็จะมีความ matte ใช่ไหมแต่ matte ของเขาเนี่ยมันเป็น matte ที่แบบมันไม่แห้ง มันไม่ตึง มันไม่แบบ มันไม่แย่อะทุกคนคือมัน matte แบบเบาสบายปากมากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ไม่ตกร่องนะคะ ทุกคนแล้วสีแบบแน่นมากคือสีแบบสามารถปิดสีปากได้สนิทเลยทุกคนคือชอบมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูสีบนแขนที่เราสวอตกันไปดีกว่านะคะ ทุกคนนี่ดูความ matte ของเขาดีคือแบบไม่หลุดเลยอ่ะทุกคนดูดิคือต้องใช้รีมูเวอร์ล้างออกเท่านั้นนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูสีแรกกันนะคะ สีเบอร์ 02 นะคะ ทุกคนมันจะมีความเป็นชมพูตุ่นนะคะ คือสวยมากสีนี้ คือบีชอบสีชมพูประมาณนี้ทุกคนคือมันขับให้หน้าเราอะขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบคมขึ้นอะทุกคนมันไม่ได้ดูเป็นสาวหวานจนเกินไปนะคะอ่ะส่วนเบอร์ 09 นะคะ ก็จะมีความแบบ สีส้มขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ให้ความสว่างให้หน้าดู bright ขึ้นนะคะ ดูแบบมันไม่ใช่เป็นส้มอิฐนะทุกคนแต่มันยังมีความแบบ ติดส้มที่มันแบบละมุนอะเออสวยทุกคนอะส่วนเบอร์ 10 นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ มันจะมีความแบบสีแดงผสมส้มนิดๆคือสวยอะบอกไม่ถูกดูดิ ส่วนเบอร์ 13 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงแต่ว่าเป็นแดงที่แบบไม่ได้เข้มจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ออกเลือดหมูจนเกินไปนะคะ คือแบบพอทาออกมาแล้วคือมันสวยมากทุกคน และสีสุดท้ายนะคะ ก็คือเบอร์ 14 นั่นเองนะคะ ที่บีกำลังทาอยู่ตอนนี้เนาะ บอกเลยว่าชอบมากชอบทุกสีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าว่าจะติดทิชชู่หรือเปล่านะคะ เพราะเขาเคลมไว้ว่า ไม่ติดแมสเนาะ แต่ว่าเราทดลองกับทิชชู่ก่อนละกันนะคะ เพราะตอนนี้เราไม่ได้มีแมสนะคะทุกคน อ่ะ นี่นะจ๊ะทิชชู่นะคะ ก็แน่นอยู่นะทุกคน อ่ะ นี่ ติดมานิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าสีเนี่ยไม่ได้ออกมาจากปากเยอะเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ อีกสักทีหนึ่ง นี่ ติดมานิดเดียวเอง แต่คือแบบ สียังแน่นอยู่เลยอ่ะทุกคน คือเก๋มาก คือแบบ ชอบมากนะคะ คือลิปของ 4U2 เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าเขาจะออกสีลิปรุ่นไหนแบบไหนมาเนี่ย เราก็ซื้อตามเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยชอบเนื้อลิปของเขามากทุกคน คือเขาทำลิปมาดีมากเลยนะคะอ่ะสำหรับตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม 229 บาททุกคนคือบอกเลยว่าคุ้มมากต้องไปหาตำกันนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการรีวิวลิป 4U2 ของ B นะคะ ถ้าใครชอบเหมือน B เนี่ยก็สามารถไปตำตามกันได้นะจ๊ะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย